พร้อมพร้อม
พร้อมลงไป ดึงช้าๆดึงให้หนักเลยครับ20 คู่ พร้อม ช่วยกันช่วยกัน
ฮะ
พวกใครมาพายนะ
เนี่ยรุด
ฮะ
รุดน่ะ
รอ
คนยืนน่ะ
ฮะ
คนยืนน่ะ
เอามาแค่นี้นะ
ฮะ
เอามาแค่นี้นะ
มาสองคน
ฮะ
มาสองคน